สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมาพอกับส่องพ่อใหญ่หวังไทยบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้มาพอกับอ่าลูกสาวพ่อใหญ่หวังพาเที่ยวนะคะมื้อนี้สิมาเที่ยวอัน สิพามาเที่ยวอันวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ หรือว่าเอ่อ วัดพระพุทธชินราชนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะคะว่า จะสวยงามแค่ไหนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเชิญไปเลยค่ะ ตามมาเลย อันนี้จะเป็นศาลา ศาลจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขับรถเข้ามาทางนี้นะคะ แล้วก็จะมาเจอทางเข้า นะคะ แล้วก็ขับเข้าไปด้านในวัดเลยนะคะ เดี๋ยว ด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโบสถ์นะคะ แต่ขอมานั่งสักการะ พระพุทธชินราชนะคะ นี่ก็จะ มีคนเข้ามาสักการะเยอะมากเลยนะคะ เฮ้ย เอาไปทางนู้น ออกไปทางนู้นเข้าไปข้างใน นี่นะคะ พระพุทธชินราช เดี๋ยวจะเข้าไปบริเวณด้านใน จะเข้าไปดูบริเวณด้านในนะคะ ซึ่ง ตอนสมัย ที่มาเขายังบูรณะยังไม่ นะคะตอนนี้เขาบูรณะเสร็จแล้วก็อนุญาตให้ศาสนิกชนเข้าไปได้แล้วนะคะ ด้านหลังก็จะมี พระพระประธานรูปใหญ่นะ มีพระประธานเยอะแยะเลย เป็นบริเวณภายใน ทางออกทางนี้ โอ้โห นี่ก็จะเป็นทางออก นะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูบริเวณ บรรยากาศบ้านนอก ทางนี้ก็จะเป็นบริเวณทางมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้นะคะ น่าเลื่อมใสยิ่งนักนะคะ พาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ เอาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาสักการะพระพุทธชินราชองค์เล็กนะคะ แล้วก็พระพุทธรูป รูปอื่นๆนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีศาสนิกชนนะคะ เข้ามาเยอะมากแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะมี ตู้ทำบุญแล้วก็ธูปเทียนบริการให้นะคะ ถ้าออกไปตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำปิงนะคะ แม่น้ำปิงไหลผ่านนะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ เขาให้มาสักการะตรงนี้นะคะ แล้วก็ปักธูปธูปเทียนตรงนี้นะคะ ด้านในโบสถ์ตรงนี้ก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะคะ สถิตอยู่ด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระรือนะคะ ให้คนมาสักการะ นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ มาได้นะคะ เป็น แลนด์มาร์คของจังหวัดพิษณุโลก นะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะพาไปดู ปราสาทเจดีย์ด้านหลัง พระพุทธชินราชนะคะ เนี่ย ทุกคนอาจจะเห็น เห็นเห็นอันนี้โบสถ์แล้วก็จะมีปลายยอดเจดีย์เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังตรงนู้นนะคะ โอเค ไปกันเลย นี่ระฆังยักษ์นะคะ ระฆังเก่าแก่ ก็จะเป็นภายใน พระศรีศาสดานะคะ นี่ ด้านในนะคะ อันนี้ให้ประชาชนเดินเข้ามาชมได้นะคะแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ แต่ว่า ตรงเนี้ยเวลาเขาเปิดไฟเนี่ย จะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ นี่จะเป็นเจดีย์ที่อยู่หลังพระประธาน พระพุทธชินราชนะคะ ค่ะแล้วก็ทางด้านขวามือตรงนู้นฝั่งนู้นนะคะจะมีค่ะ เป็นปราสาทเป็นปราสาทวัฒนธรรมล้านนา ค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ สวยงามมาก ไปค่ะ นี่ค่ะเดินมาทางนี้นะใครชอบถ่ายรูปแบบแนวแบบปราสาทนะคะ นี่นะคะนี่จะเป็นโบราณศาสนสถาน นะคะ จะพาไปชมด้านหน้านะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของปราสาทนะคะ บวกกับมีเจดีย์อู้สวยงามเลยพี่น้องค่ะเป็นตอนคืนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นปราสาท ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะคะเนี่ย นี่ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆด้านใน เนี่ยพายามมาใกล้ๆด้านใน ก็จะมีอ่าหลวงพ่อต้ง ให้กราบไหว้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ นี่นะคะ กำแพงเก่าแก่ นะคะ แต่ว่าน่าจะมีบูรณะมาบ้าง นี่นะคะเป็นด้านใน กำแพงเก่าแก่ของวัด พระพุทธชินราชค่ะ จริงจริงๆวัดพุทธชินราชค่ะเรามีซื้อซื้อเต็มอยู่ซื้อหนึ่งนะ วัดพระศรีมหาธาตุ นะคะ อันนี้นะจะได้รับการบูรณะนะคะ เพราะว่าอันมีปูน <laughs> มีปูนฉาบ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารนะคะ เป็นบริเวณภายด้านใน มีพระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวหนูสิมากราบไหว้สักการะท่าน นะคะ เนี่ยค่ะปราสาทก็จะ แบบนี้ นะคะ หากขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นำนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส่องพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเก้งแก้กันแน่นะคะ วันนี้ลูกสาวพ่อใหญ่หวังพาเที่ยวขอจบรายการได้เพียงส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ